ສະບາຍດີທຸກຄົນ มื้อนี้ข้าพเจ้าจะพาทุกท่านเนาะมาลองชิมอาหารที่เป็น Hotpot หรืออ่าอยู่ที่ห้าน Mala Hotpot นั่นเองเนาะอยู่สาขาโพนค้อเนาะว่าจะเป็นแนวใดในครั้งนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้ามาเบิ่งเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนในรูปแบบเลยเนาะเฮาเข้ามาภายในห้างตอนนี้ก็ได้กลิ่นอายของมาล่ามาเลยเนาะ นี่อ่าราคาผู้ใหญ่เนาะแสนห้าสิบเก้าพันกีบต่อท่านนั่นเอง แล้วก็ผู้เด็กน้อยเนาะส่วนสูงบ่เกินร้อยซังตีกินฟรีเนาะอันนี้คือรายละเอียดและโมงเปิดของเพิ่นนั่นเอง เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งบรรยากาศภายในของห้างนำกันในตอนนี้แหมเข้ามาในโมงตอนสวยเนาะมาตอนสวย บรรยากาศภายในห้างอ่าหรูหราเนาะหรูหราสวยงาม มาเบิ่งอาหารเนาะบัดนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เราจะพาทุกท่านมาเบิ่งเนาะมาเห็นในรูปแบบลายออกมาเนาะกันอยู่ห้าคนเนาะ
อ๋อ มิโซะไม่ฟรีนะ ก็เอาเอาสองซุปเลยก็เอามิโซะกับธรรมดา
อ่ะ
สาหร่ายฟรี
สาหร่ายฟรี โอเคเอามาเนาะกันอยู่ที่ห้าคนเนาะเอามาเนาะกันห้าคน มากับอาหารเหมือนเดิม เดี๋ยวเพิ่นเอามาให้
นี่มีสาหร่ายฟรี
เมื่อกี้นี่เพิ่นแนะนำเฮามีหยังแหน่เกาะที่เพิ่นแนะนำเฮาเมื่อกี้นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ผู้ใหญ่
อืมแสนห้าสิบเก้าพันกีบ
แสนห้าสิบเก้าพันกีบเนาะต่อหนึ่งคนกินแบบบ่อั้นแม่นบ่
แม่นและเด็กน้อย สูงบ่เกินร้อยสามสิบเซนหนึ่งร้อยหาร้อยสามสิบเซน
ฟรี
แสนกับเก้าพันอันรุดร้อยลงมา คือเก้าสิบเก้าเซนลงมาฟรี
อืม ไปเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเอาอาหารเนาะกัน ไปไปเบิ่งอาหารเนาะว่ามีประเภทใดแด่จะเป็นอีกหนึ่ง Hotpot เนาะที่ได้รับความนิยมนอกจากจะเป็นอ่าของ เค เอฟ ซี อ่าแล้วก็ของอื่นๆเนาะอยู่นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง Hotpot กันเดี๋ยวจะมาไล่เรียงเนาะว่ามีอ่าอาหารประเภทใดแด่เนาะโซนด้านนี้ก็คือจะเป็นเรียงเกี่ยวกับผักแล้วก็เป็นซี้นเนาะอ่านี่ทุกคนเป็นปีกเป็นตีน เป็นปลาหมึก เป็นเป็นปลาต่างๆครบเนาะเพิ่นจะมีการจัดโซนแล้วก็มีการแบ่งกันเป็นแต่ละชั้นแต่ละชั้น อันนี้ก็จะเป็นฮิปลาอินเดียเนาะเป็นซี้นนี่ซี้น เดี๋ยวเอามาปะไว้นี่ก่อนเนาะ แล้วก็สิเอามี หมูสามสั้น หมูสามสั้นรัสเซียเนาะ สิให้มาแบบนี้ อืมจะเอา เป็นหมู ซีนสันคอหมูรัสเซีย อ่าเพิ่นจะมีการจะแยกแล้วเขาก็จะมีเพิ่นจะ บอกเทื่อละของสีเนาะ เรามาเบิ่งสีเหลืองบาดนี้ทุกคน สีเหลืองนี่แม่นหยัง คือกันเนาะสีเหลืองนี่ของออสเตรเลียเดี๋ยวเขาจะทดลองกินเทื่อละสีเนาะเอ้ไปเบิ่งมาทุกคนมาเบิ่ง อันนี้จะเป็นสันนอกอินเดียนั่นเองเนาะ มา เอา อาหารมาเอานี่ไปนะ เดี๋ยวเขาเลือกจะเอา
เมียนแบบไหน
เออ เอาสีแดงจะเป็น อ่าสีแดงแมนซินลูกหมากนะ ข้าวงัว อันนี้จะเป็นเสือห้องไห่อเมริกา นี่โอ้อันนี้เนาะแซ่บของแซ่บเลยแหละนะทุกคน ถือว่ามีครบทุกอย่างเนาะ มีครบทุก สไตล์ไลฟ์สไตล์มีครบทุกรูปแบบนะอยู่ที่นี่เอาเอาบ่อั้นเนาะหมายความว่าเฮาจ่ายในราคานี้เฮากินบ่อั้นเอาเท่าไหร่ก็ได้เนาะกินเท่าไหร่ก็ได้นั่นเองเนาะ อ่ะลูกพี่
จัดหาเที่ยวตัวนี้มันบ่ทันมา
เออเดี๋ยวมันแห้งสิมาดอก ไปเอาไปก่อน
พักเลย
เออเดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยจัดพักค่า อันนี้จะเป็น ของสาลายเนาะอ่ะ สาวสาลายไปสามอัน เอาสาลายไปสาลาย สาลาย มีกุ้ง เนาะมาทุกคนมากินน้ำกันเนาะผู้ใดถ้าหากว่าอยากจะ มาลองเนาะก็สามารถมาลองได้เนาะที่เป็ด Hotpot นั่นเอง เอากุ้งเอา เป็นอาหาร มีผัก จานใส่จานใส่ผัก อ่ะคีบผัก ใครจะเอาคีบผัก พอที่จับ
โมสิจัดไว้ให้
บนมือคามือเอาผัก
โอ้ย
เอานี่เอาผักตัวนี้เนาะ
เอิ้นพักหยัง
อ่าผักตั้งโอ เออ
อันใส่พักถึงกระตาบ่น่ะ
กระตาคุณผู้เห็นกระตาใช่ครับ
ต้องมีนะ ใช่นี่บ่ได้ผัก
ใช่อยู่หรอก
จะเต็มแล้วนะได้พัดหาด
ใช่อยู่
ຜັກເພິ່ນເອົາໃສ່ຫຍັງ ใส่ຈານ
ใส่จานนี่แล้ว
มันก็ล้นแล้วเนาะ
เอาผักตั้งหมู
เต็มแล้วเด้หั่น
ยางใส่โลดใส่ได้อยู่นะเป็นผัก เอาเท่าไหร่เอาดีผักกาดขาว กินผักที่แบบมันมีแคลเซียมนะ กินผักที่แบบช่วยระบายแค่แววเต็มแล้วน้อย
มีสองแก้วเอาพระธาตุมาฮ้องให้เรา
ตัวนี้จะเป็นส่วนในของข้าวปั้นเนาะทุกคนนี่มาเบิ่งเนาะอ่าข้าวปั้นนะด้วยมีครบเนาะที่ว่าเรื่องเป็นของซูชิอะไรต่างๆเนาะก็จะมีให้เราเรื่อยๆโอเคเนาะเครื่องปรุงต่างๆของเพิ่นก็มีให้นะอยู่จุดด้านนี้ผักอาหารมีหลากหลายอย่างนะให้เราได้เลือกได้เอาเนาะเรียบเรียงให้เราโอเคไปกันเนาะนี่สิ่งที่เราได้แต่ว่าเจ้าอ้ายเพิ่นเอาไปก่อนหน้านี้แหละเอาไปกันก่อนบรรยากาศภายด้านในของห้างแต่ว่าอ่าเพิ่นก็จะมีอยู่หลายสาขาคือกันเนาะบ่ได้มีแต่อยู่ที่สถานจุดนี้อยู่อื่นๆก็มีอีกอยู่เอ้าไม่หันไปไสล่ะมาฮอดแล้วอ่ะทรงสิหิวขนาดเนาะ
ก็ไข่หากับข้าวให้น้ำซุปเข้มข้นขึ้นพวกพวกน้ำซุปต้องใส่กับไข่มันจะเข้มข้น
มาเบิ่งอาหารที่เราเอามานะมาเบิ่งทุกคนเบิ่งเป็นสั้นนะ
สลายเถิดมา
สไลด์มันดีต่อหยัง
ฮะ
สไลด์ดีต่อหยัง
กินยัง
กินสไลด์ดีต่อหยัง
กินกับไม่ชู
กินเข้าไปชื่ออ่าปรุงเลยปรุงเลยเอาใส่กำเดียวแล้วหอยเอ่อของทะเลตัวกำนี้บ่ต้องใส่บ่ค่อยหิวปานใดเนาะบ่ค่อยจะหิวเลย เป็นอะไรรสชาติ คักหลายมั้น้ำจิ้มเป็นอะไร
ซ้ำในเนี่ยตัด เอามาตัด ตอนเย็น
อืม เครื่องเคียง
ใส่ได้
ก็อันกัน
อันนี้อันนี้มันนานสุดขอลงเด้อ ลงไปเด้อ
เอาลงแล้ว
เอาลงเลย อ่ะเอาลไล่ไล่ไล่เลียงไล่เลียงใส่ดู เอาลงมาทีละอันเอาลงมาทีละสั้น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 
กินตัวนี้ก่อนครับ นะมัน อืมเอาบมันมัน
โมเมนต์ หวานอ่า
ใส่หัวหัวไชเท้า
เหลืองๆนะ อ่ะ อืม จะเป็นไข่ด้วยมื้อนี้เด้อ
มือนั้นเป็นมาก่อนแล้ว หน้าปกติมาแล้วนะ
มันนี่เต็มที่เลย
กินได้ไหมเดี๋ยว
นั่นมันตั้งบ่ไหวตั้งแต่ออกรถ
การเป็นบล็อกเกอร์นี่เวลากินกันลำบากเนาะ
แล้วแต่คน
เป็นยังต้องใส่แว่นตา
บอโซโซลามขาไว้ อืม ชิ้นนุ่ม นุ่มได้เรื่องเลยล่ะ
กินนุ่มแซลมอนนิ่ม
คนเคยด้วยใส่ว่าเออ
อันนี้บอสาลาย
เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้อีกไหม ไข่นะ
อ้าวหน่วยไข่ตัวนี้ ป้าไข่ขาวออกเลย
อืมก็ได้สีแล้วเนาะน้ำน้ำซุปมันจะเข้มข้น
จี้สุดเอาคนคนไข่ลงใหม่ เวลา
แบบนี้
มาเบิ่งเนี่ยทุกคน
เดี๋ยวกินไข่บ่ได้
ได้ โดยเฉพาะมันเจาะไข่ตัวเอง ไข่เหลืองเนาะนี่ทุกคน อันนี้จะเป็นสันคอหมูเฮาก็ ใส่ ใส่ใส่ใส่ ใส่ลงไปแบบนี้ คิดว่าสิบ่มีน้ำใจ
ถ้าบ่มีน้ำใจก็ก็บ่มีน้ำกิน
เยี่ยม
ความปล่อย
มาทุกคนมาลองชิมกันเนาะหากว่าท่านใดอ่าอยากจะมาลองเนาะก็สามารถมาลองได้เนาะอยู่ที่นนค้อหรือว่ามาหลายสาขาของอ่าฮอต Mala Hotpot เนาะเพิ่นก็จะมีอยู่หลายสาขาอยู่ในนครหลวงของเรานี่มาทดลองชิมเบิ่งได้เนาะ
โอเคครับ
นี่ทุกคนซี้นเราจุ่มลงไปหน่อยเดียวมันก็จะได้แบบนี้
ลองแล้ว
มันสี่ถ้วยละ
อืมนุ่มอืมอืมกลมกล่อมดีนะ
อืม
อืม
เหมือนไม่ครบเลย
ประมาณให้ครบนะคะค่ะขาดเหลืออะไรแจ้งได้นะคะ
อ่ะโยไปหาไปเพิ่น
อยู่บ้านคุณแล้ว
เพราะว่าคุณน่ะ
ครับอืมนุ่มอืมรสชาติอืม
มันอย่างเดียว
ซีน
แต่ยังบ่สุก
มาจะเป็นลองห่อเนาะเขาจะเป็นการเอาผักกาดขาวลวกแล้วก็เอาเป็นซี้นมายองใส่แล้วก็เอาเป็นพวกผักมามาลองใส่นี่อันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านเนาะว่าจะทดลองในการรับประทานแบบใดในการกินแบบใดเนาะแต่ว่าเราจะลองกินห่อแบบนี้ลองเบิ่งเนาะคล้ายๆกันกับเฮาห่ออันเอิ้นว่าห่อพันหั่นเนาะนี่เราก็นำเป็นอ่าแล้วแต่ผู้มักเนาะแต่ละสาขาเจ้าจะใส่เป็นน้ำชิมแบบนี้ราดเข้าไปแทะนี่เลยเนาะเพื่อตัดนิดหน่อยหนึงเนาะเอาเป็นนี่แตะใส่น้อยหนึงคำใหญ่ๆอ่าเนาะเขาจะ
ลงได้วันมาลาดแล้วบ่
เราจะพวกเกี่ยวแล้ว
พัน
ย่านบางคนกินบ่ได้
พันพันเป็นก้อนนี้
อันนี้ลงเลย
นี่นะนี่คือเป็นเอาพันซีนนี่นี่เลยมายังร้อนๆอยู่
อื้อหือ
พอนะ